เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนไอ้ตุ้มตามไอ้ตุ้มตามไปก่อน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ไม่เอา
ตามมันอยู่กับไอ้เบสมันขอไปอยู่กับไอ้เบส
ไม่เอาไม่ตอนนี้มันลงตัวแล้วมันลงตัวแล้ว
ไม่ลง
ลงมึงเชื่อกูดิ
มึงเถียงสองเสียงได้ยังไง
เออ ลงแล้ว
ลุงแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอกกันตรงๆก่อนกันนะ
พ่อดูลูกเลยพ่อ
ตรงๆเลยขอตรงๆเลย คือสีผมเนี่ย support มันเยอะเกิน
งั้นกูเลือกไหมงั้นกูเลือกไหมถ้างั้นถ้าตัดสินไม่ได้งั้นกูเลือก
support ได้ไหมเอา support ได้ไหม
อ้าว
อ่ะ ลุงเอาไป
อะไรมึงจะให้กูเลือกหรือยังไงมึง
เลือกอะไร
แล้วเลือกใครได้บ้างเอาเลือกใครได้บ้างมึงให้กูเลือกใคร
ก็ไม่ก็ลุงให้ลุงเลือกไง
แล้วให้กูเลือกใครได้บ้างอ่ะ
ได้ไหม
มึงเอางั้นมึงก็แบ่งมาเดี๋ยวว่าใครอ่ะที่กูจะสามารถจิ้มได้อ่ะ
แป๊บนึงนะตูมตาม ตูมตาม
ไม่เอาเลย ตูมตามไม่เอาเลย
แบลลี่
เอาแบลลี่
เอ้ยแต่แบลลี่มันอยากอยู่กับใครนะตอนนั้นแบลลี่ อยากอยู่กับใคร
ไหม
ผมอยู่กับลุง
ไงวะเนี่ย
อยากอยู่กับลุงอ่ะไป
เอาแบลลี่
ได้ป่ะไม่เห็นป่ะมีน้องที่อยากอยู่กับลุง
แล้วมาตินอ่ะมาตินอ่ะ
ต้องถามด้วย
มาตินอ่ะ
มาตินยังไง
ปู่ไหม
เอามาตินเอามาติน
ไม่ต้องเอาในใจก่อนเพราะว่ามันจะได้ไม่แบบ
โอ้ไม่รั่วจ้ะ
ใจไง
หลานกูนี่
ก็เดี๋ยวค่อยกลับ
ไม่มันต้องเข้าใจไม่มันต้องเข้าใจมันคือ
ไม่เก้าแค่นี้แหละเก้าแค่นี้แหละแต่ที่เหลือจะหาเพิ่มก็ได้จะให้พวกกูหาคนเพิ่มบ้างดิ ให้หนุ่มๆเอาแค่แบลลี่ก็ได้
ยังมีพี่
ไม่ไอ้เหี้ยเซิร์กอะสล็อตมาเต็มเว้ยมันจะแหล่ไอ้เหี้ยเนี่ยสล็อตมาเต็มสล็อตมาเต็มมันพยายามให้กูเอาออกอยู่
จบแล้วไอ้เหี้ยรถแรงไม่มี
เอาใครไหมน้อง น้องชายพี่
ไม่
เอ้ยไม่ใช่เวทมันเป็นแก๊งใหม่ดีกว่า
ผมจะลบ
ไม่มันไม่เวทถ้าไม่ถ้าอย่างนี้คือง่ายๆถ้ามันเกินหรือว่าอะไรไอ้เวทมึงก็คือใน JK เหมือนกันมึงเอาคนไปได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่มึงออกไปสร้างเนี่ยกูให้มึงไปเรือนได้มึงก็เอาน้องๆไปด้วยก็ได้มั้งแต่ลองแบ่งกันถ้าคนมันเต็มหรือว่าคนมันล้นออกมาเนี่ยมึงก็ต้องเลือกคนไปด้วย
และไอโฟโต้นี่เป็นไงบ้างเนี่ยพี่
ไอโฟโดมันไปอยู่ใน 1.0 ตอนแรกมันบอก
ไม่แต่พี่คุยกับมันนะเดี๋ยวให้ resource นี้แล้วกันพี่คุยกับมันมันอะอยากขึ้นมาอยู่แต่มันติดเกรงใจว่ามันไม่มีของนู่นนี่นั่น แต่พี่อะอยากได้มันเพราะว่ามันเก่งมันมีฝีมือไม่อยากให้มันไปอยู่ตรงนั้น อยากให้มันแบบว่าได้ใช้ฝีมือของมันให้เกิดประโยชน์สูงสุดดีกว่าโฟโต้
ไม่แล้วชื่อแก๊งเอาไงเนี่ย คือมันไม่มี JK 1ไม่มี JK 2ไม่มี JK 3ไม่มี JK
ไม่ผมสร้างแล้ว
Black ไม่มี JK ไว้มึงชื่ออะไร
ผม JK Main in White ไง งานอังคาร
เออ
Main in White ผมก็สีขาวไง
ส่วนฝั่งเราที่ส่งไปเป็นจันทร์อังคาร
ไม่ผมทำผมผมต้องบอกลุงด้วย ผมต้องบอกลุงด้วยว่าผมจะทำแข่งด้วยบอกไว้ก่อน
อ่า อ่า อ่าโอเค
ผมจะทำแข่งด้วย ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยแบบชัดเจนผมจะทำแข่งด้วย ใครแข่งไม่แข่งไม่รู้แต่ผมทำแค่นั้น
ไอเวนมันก็ไอนี่ก็ได้ไป JK เลื้อนไป
พี่จุกพี่จุก
เต็ม
ชื่อแก๊งเรา พี่จุก
ไอเวทมันบอก
ไม่แต่ว่าเราก็ต้องบอกให้ชัดเจนนะ เห็น JK เยอะอย่างนี้ แต่ว่า <coughs> ต้องอย่าลืมด้วยนะ เราก็ไม่มีการช่วยเหลืออะไรกันนะ หมายถึงถ้าเราแยกกันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่ดีต่อคนในเมืองเราต้องบอกไว้ก่อนนะ
ต่อเมือง
ใช่
ต่อเมือง
เราจะไม่มีพันธมิตรใช่ มันจะไม่มีพันธมิตรอะไรทั้งนั้นนะ สมมติมึงโดนกระทืบพวกกูก็ไม่เกี่ยวนะ หรือว่าฝั่งนี้โดนจิ้มมาพวกกูก็ไม่เกี่ยว แต่ถ้าในอนาคตมันมี2 2 3 3เราค่อยว่ากันอีกทีนึง
แบบนี้แหละมันเอาจริงๆอะแบบนี้แหละแต่เวทมีสนใจไหมน้อง ใครไหมมีใครไหมสุขใจมีไหมมีใครอยากอยู่กับเวทไหมครับของผมเนี่ยเฮ้ยพี่โอมอย่าบอกนะ
เดี๋ยวเราตั้ง JK
ไม่ใช่ขยับ
เพลินแล้วกัน
อ๋อ
โอเคไหม
ไม่มีไม่เป็นไร
แกงกินเพลินไว้ก่อน
ทุเรศอ่ะโอ้โหสมองแม่งมีแต่ขี้เลื่อยไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ย
เออโง่จริงๆไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้า
ตั้งทำเหี้ย JK กินเพลิน
ไม่ถ้ามัน
เป็นสปอนเซอร์เลี้ยงกินหนังไก่ทุกคนเหรอฮะ
เอาจริงมันก็เป็นความฝันกูนะเว้ย <coughs> หมายถึงแบบว่าครอบครัวเราเริ่มเยอะ
ฝันว่า
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ยังไม่รวมจะ1.0ด้วยนะ
อืม
มันก็ดีนะ เหมือนแบบโจรสลัดหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3เลยนะเฟี้ยวอ่ะ ชอบนะปะ
องค์กรโอ้
ไม่หมายถึงใครเนี่ยจะเอาใครไปเพิ่มเนี่ยไอ้เซิร์ฟมึงยังไงเนี่ยคนมึงเกินถูกต้องไหม
มันไม่น้องมันก็อยากอยู่กับผมทุกคนนั่นแหละผมก็ทิ้งใครไม่ได้แหละนั่นแหละเอานั่นแหละคนที่อยากอยู่กับลุงก่อนดีกว่า ไม่ต้องบอกว่าผมอะอยากคีนคนที่อยากอยู่กับลุงก่อน เพราะว่าไม่อยากให้น้องมันแบบว่าเก่งๆอะไรเงี้ยมาเก่งผมด้วยอะไรเงี้ยใจใครใจทุกคนก็อยากอยู่กับลุงหมดนั่นแหละ
ไม่แต่ก็ว่ากันก็ได้กูสลับได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอก
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะน่าจะอยากอยู่กับผมหมดแล้วล่ะไม่มีใครไปแล้ว
โอเค
ไม่มีปัญหาแล้ว
ก็ตามนั้นตอนนี้เราขาดกี่คน
19
งานเตรียมตัวต้อนรับ
ได้แบลลี่เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็ขาดห้า
มาหน่อย
ไปเวทไปจัดการมึงขาดเยอะเลยแหละ
พูดเหมือนเยอะนะ
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เลี้ยงวัวอยู่
บาบาอยู่ที่กลาดคาสิโนหน่อยเลย
อะไร
อยากได้โอเคเดี๋ยวทิ้งวัวไปเลย
ไม่ได้ครับ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เลย
พี่
ไม่ได้
พี่จิ๋วลงมาพี่
ไม่อะไร
แม่งเอามาชิ้นเลย
หมายถึงอะไรวะ
ไอ้มาดีไม่ไปเหรอวะเอ้ยตกใจแฮะ
หมายถึงอะไรไอ้แฟงเอาอะไรจะขออะไร
มันจะขอไอ้จิ๋ว
ไม่ได้ไม่ให้ ไม่ได้
เหมือนมึงขอรถประมูลคันนึงอะง่ายๆมึงเดินมาหาลุงแล้วบอกลุงขอรถประมูลคันนึงง่ายกว่า จริง
ไอชิโร่อยู่ไหนอยู่ดำปะเนี่ย
อยู่กับลุงไง
โอเค
อันนี้ทำอะไรกันนะพี่
ไม่ทิ้งลุงละชิโร่อะ
ไม่ไอ้นี่เราแค่ขัดตอนนี้เราช่องว่างเหลือกี่คนไอเซิร์กเหลือหนึ่งถูกต้องไหม
เออว่างหนึ่งผมมีในใจแล้วผมมีในใจ
แล้วของเราเหลือกี่คน
เหลือ5 คนครับคุณลุง
5 คนโอเคสวย สวยเลย
ผมมีนี่ให้ลุงไหมลุงชอบไหมแต่ผมชอบน้องมันมากเลยอยากให้น้องมันได้เฉิดมันชื่อโอลาฟเป็นปืนที่โคตรเก่ง
ประวัติ
ปืนต้องบอกว่าโคตรเก่งนะ แข่งอยู่นะปัจจุบันไม่เคยเล่นแก๊งไม่เคยเล่นแก๊งไหนแต่อยากเล่น JK มานานแล้ว ชอบ JK มานานแล้วแต่เก่งมาก
ไหนมันนะ
เก่งกว่ายอดอีกเหรอ
ผมบอกว่าแค่
เก่งกว่า
ก็ยังแข่งอยู่ตอนนี้ยังแข่งอยู่ที่คัดอยู่เนี่ยที่ไม่ตกรอบก็ยังน้องก็ยังแข่งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วยอดเราอ่ะไอยอดเราอ่ะไอเต๋ไอยอดเราอ่ะ
ยอดอยู่ในรายชื่อเราครับแต่ยังไม่มา
ต้องบอกให้ชัดเจนก่อนว่าที่นี่มันเป็นอุ้มใช่ไหมพี่ตีซึ่งปืนต้องรับหน้าที่หนักอยู่แล้วเพราะว่าผมก็อยากให้ JK เก่งขึ้นอยู่แล้วไง
ไอ้นี่มันไอ้ลุงมันส่ง
งั้นผมขอตั้ง JAKOC นะครับ
นี่สมาชิก
ผมจะไปขายยาออกไปตีกับเกมแดน8ชินจักรพรรดิกับม้าส้มมาแดงมิวสิก
จัดไปน้อง
ผมรันออกรอนะ JAK เสร็จผมอลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
นี่
ใครครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
ใครครับเอ่ย
เซอร์บูมเมอร์ครับผม
บูมเมอร์
ใช่ครับเซอร์บูมเมอร์
เซอร์เป็นเซอร์บูมเมอร์
ใช่ครับใช่
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านครับ
ดูรู้แล้วว่าน่าจะเข้ากันไม่ได้อะ
แต่เลี้ยวแรกเลยเหรอพี่ตี
ไม่ไปถือว่าประวัติเคยไปอยู่แก๊งไหนมาเคยทำอะไรมาครับ ช่วยเล่าให้หน่อย
ครับไม่เคยอยู่แก๊งมาก่อนครับผมเคยผมเพิ่งจะหลุดจากทหารนะครับผม
เห็นไหมกูบอกแล้วมีเวลา
ไม่ใช่ รู้ว่าเพิ่งหลุดจากทหารหรือว่าอะไรอะแต่คือประสบการณ์ไม่มีเลยนะ
เออฝึกกันได้แล้วในนี้กูถามหน่อยใครมาแบบมีประสบการณ์ ตอนกูรับคนน่ะไม่มี นี่แหละสมาชิกเราของไอ้ฝั่งนั้นก็ให้มันเอาตัวเว่อร์ไปดีของเราของจริง
เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย
นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ
ลุงยังไม่ได้ยื่น offer เขาดิ
ใช่กูยังไม่ได้ยื่น offer
เรียกมายังงงอยู่เลย
อันนี้ผมให้ผมมาทำอะไร
แต่ไปว่าไปดิ
ก็ เซอร์บูมเมอร์สนใจที่จะ อยู่แก๊งสักแก๊งหนึ่งไหมล่ะครับ
ก็ ยังไม่ได้คิดเท่าไหร่ครับตอนแรกแต่ก็เห็นพวกชวนก็เลยมาหา
พวกนี้นี่คือเพื่อนเหรอครับเนี่ยไอเนี่ยหัวขาวๆเนี่ยใช่ไหม
จริงจุ้งเนี่ยแหละครับ
งั้น ถ้าสนใจก็
ใช่
ทางธนาคารของเราก็ ยินดีชวนนะครับตอนนี้สนใจไหมนะครับ
ชวนจันทร์อังคารนี่คือแก๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
ชวนให้เข้าแก๊งเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันต้องทำไงบ้างครับหรือว่าผมต้องทำอะไรบ้าง
ไม่ต้องทำอะไรเลยมีเวลาเปล่า
ผมชอบคำนี้ครับ ได้ครับได้ มีเวลานี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่บ้างครับ
6 โมง เฮ้ย 3 ทุ่มใช่ป่าวครับตี เราจะเริ่มกันกี่โมงดีของเราอ่ะ
ทุกวันนี้พวกผมสตาร์ทอยู่6 โมงครับ
ไอ้จิ๋ว
ทุกวันนี้ขั้นต่ำคือทุกคน on 9 ชั่วโมงครับลุง
ใช่ครับ
ว่าไงพี่
เพราะตอนนี้ทำงานอยู่ครับ
เอ้ยไม่ใช่บูมไอสัตว์เอ้ยช่วยบูมมาจะชวนมันเข้าแก๊งไอสัตว์
ไอบูม
มานะมันอยู่นะรู้ป่ะ
ใช่เหรอ
มาขับแท็กซี่อยู่นะ
ก็ตั้งแต่ประมาณ late หน่อยคือทุ่มหนึ่งยันประมาณตี 2ครับถ้ามี story ก็ยาวๆมีเวลาเล่นหรือเปล่าอันนี้ถามก่อน
อาจจะบางวันอาจจะไม่ได้ครับผม
บางวันทำอะไร
ผม
แต่บางวันนั้นก็เป็นช่วง story ด้วยดิคิดว่าเลย
ได้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้ครับผม
โอเค
ก็ยื่น offer ให้พิจารณา
ได้
ก่อนละกัน
โอเคครับผม
เฮ้ยกูได้มาแล้วไอ้ตี เปิดเลยไหม
แป๊บนึงลุงเพิ่มก่อน ลุงจะเอาไม่เอาผมไม่รู้นะ
อะไร
โอลาไอเนี่ยโอ
ไหนล่ะกูไม่เห็นมันเลยกูยังไม่เห็นมันเลย
ต้องตามเพราะว่าผมบอกน้องแบบว่าเต็มที่ไปก่อนชิวไปก่อนเอา
ก็เอามาให้เห็นก่อนดี
แล้วก็มีอีกสองคนที่ผมอยากให้โอกาสน้องมา
แต่ก็ต้องมาให้เห็นก่อนดี
ไม่ฟังคนนี้คน ผมได้ไปคุยกับน้องมันนิดหน่อยนู่นนี่นั่นและผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้จักน้องมันเพิ่มขึ้นมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบสิ่งที่ผมคิดจริงๆก็ได้ก็คือไอ้ป๊อปคอร์น
มันคือใครวะ
ไอ้ป๊อปคอร์นที่เราเคยสงสัยมันว่าใช้โปรไงที่มันมีแค่ CMD ในเครื่องอะไรงั้นอะ จำได้ปะ
อ๋อจำได้
ล่าสุด
แต่ผมอะไปคุยกับน้องมันมาแบบคุยแบบละเอียดนิดนึงอะผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะเข้าใจ ก็มีไวที่นี่มาฟาร์มที่นี่มาเล่นที่นี่ไง
ต้องให้เวลาพิสูจน์ไอ้นั่นอะสำหรับ
ผมอะไม่ผมอะอยากเอามาอยู่กับผมแต่เห็นว่าฝั่งนู้นนักรบอะขาดเยอะมันเก่งนะมันเก่งเลยล่ะ
ไม่รู้อะ
ลุงไม่เอาก็ไม่เป็นไร เฉย
ไม่กูถามไม่
ที่แบบเข้ากับพวกกูได้
กูถามก่อนเลยมึงบอกว่ามึงไอ้นี่มาแล้วกูไม่ได้ว่านะแต่สิ่งที่คนที่ไม่อยากโกงหรือว่าอะไรนะเซิร์ฟพูดตรงๆนะมันจะมีสิ่งนั้นอยู่ในเครื่องเหรอ
เข้าใจ
แต่กูเข้าใจว่ามึงอยากให้โอกาสได้ไม่มีปัญหาให้โอกาส แล้วมันไปคุยกับมึงว่ายังไงอ่ะ
มันคุยดีมันเป็นเด็กดีมันเด็กดีมันเด็กดี
เข้าใจ
แต่ว่าการคุยเด็กดีมันไม่ตอนที่มันอยู่กับเรามันก็เป็นเด็กดีหมายถึงว่ามันก็พูดจาดี
เข้าใจว่ามันพูดจาดีเข้าใจ
ก็นั่นแหละพูดเฉยๆพูดเฉยส่วนลุงจะหาอะไรอย่างงี้ก็ตามใจลุงแค่บอกเฉยๆผมก็อยากให้เราองค์กรเรามันก็เก่งขึ้นแข็งขึ้นอะไรอย่างงี้เฉย
ๆก็เดี๋ยวพวกกูค่อยตัดสินใจก็ได้เดี๋ยวตัดสินใจกับพวกน้องๆในแก๊งนี่แหละ ไปดูก่อน
โอเครับเรื่องรับ
แต่มือปืนเอามาก่อนดิ
ได้มือปืนนี่ชอบผมก็ชอบมันไม่นี่มันไม่เคยมีแก๊งเล่นแข่งอย่างเดียวไปรุ่นเน้นนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามมาให้พรุ่งนี้ตามมาให้
โอเค โหตีของบึ้มเลยว่ะไอสัตว์
โอ้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่แต่มันไอ้นี่มันเป็นของที่แบบใช้กับแก๊ง
โอ้ยเหี้ย
ไม่สามารถ
ไม่ ไอสัตว์ไอเหี้ยไอเพนเกาะแม่งโคตรเยอะเลย
แต่มันส่งไหมพี่ดูมันเก่งจัดเลยแบบในโครงในคลิปเหี้ยแม่งปีศาจจัด
ไอจิ๋ว
มุม
เรียกอะไร
ครับลุงผมเลข89ครับลุง
พี่เต๋เนี่ยไอ้เนิร์กบอกไปเก่งไหมไอ้เนิร์กบอกไปเก่งไหม
ถ้าพวกท่านที่ผมรู้จักเก่งอยู่พี่
ผมรับ
เก่งอยู่มีคำว่าเก่งอยู่มันต้องแบบเก่งเลยดิโคตรเก่ง
เก่งน้องพี่กั้ว คนเนี้ย